ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการขั้นตอนการสั่งสินค้าในแอปของเรานะคะ แอป ฟินโก นะคะ กดมาตรงหน้าแรกนะคะ วันนี้จะมีสินค้าลดพิเศษเลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ เข้ามาชมได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมีการสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เลยค่ะ รีบซื้อตอนนี้เลยนะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปริ้ง มาแล้วค่ะ นี่นะคะ เรามาดูค่ะ ปกติ หนึ่งพันสามสิบ นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่น สามร้อยเก้าสิบห้า บาท เราได้ผลตอบแทน สามจุดเก้าห้า เลยนะคะ เรามาดูตรงค่าจัดส่งของเราค่ะ หกสิบ บาท โอ้โห ถูกมากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูรายละเอียดสินค้าที่เราจะสั่งซื้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดซื้อไปเลยค่ะ ปริ้ง เราต้องการแค่หนึ่งชิ้นนะคะ เราไม่ต้องไปกดสองหรือสามนะคะ ให้ดูเช็คดูตรงนี้นะคะ จำนวนเนี่ยค่ะ หกชิ้นไปเลย หลังจากนั้นก็กดตกลง กริ๊ง ตกลงเสร็จแล้วนะคะ ให้เราดูนะคะ ที่อยู่ถูกต้องเบอร์โทรคนรับนะคะ ให้ถูกต้องเลยค่ะ ระบบขนส่งนะคะ เขาแจ้งว่าประมาณส่งถึงที่ ห้าถึงสิบแปด วันนั่นเองนะคะ ให้เราตรวจเช็คตรงนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเรามาดู point ค่ะ เราเปิดให้เป็นสีเขียวค่ะ เราจะได้ส่วนลด สามสิบห้า บาทนั่นเอง ค่าขนส่ง หกสิบ ราคาสินค้า สามเก้าห้า นะคะ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ไปกดส่งเลยค่ะ เราก็จะไปจ่ายตังค์ในแอปออนไลน์ของเรา ตรงนี้ค่ะ แอป Banking นะคะ ตอนนี้เงินอยู่ในแอปเรามี สามสิบ บาท แต่ว่าเราไม่จ่ายในแอปนะคะ เราจะไปจ่ายที่ Banking เนี่ยค่ะ จิ้มตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง คลิกไปเลย หลังจากนั้นก็เปย์ไปเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ สะดวกสบายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คัดลอกหมายเลขบัญชีของบริษัทของเรานะคะ ตรงนี้เลยค่ะ คัดลอกเสร็จแล้วเราไปโอนตังกันที่แอปโอนเงิน ปรึ้ง หลังจากนั้นเราก็ได้รับใบเสร็จแล้วนะคะ เราไปตรงได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จไปเลย ตริ้ง เราจะเห็นตรงคลิกเพื่อดูรูปภาพนี้นะคะ ให้เราไปเอาสลิปที่เราโอนตังไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เข้าไปนะคะ จดไปเลย หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่กล้องเลยค่ะ นี่ เราเช็คดูค่ะว่ายอดตรงไหม ชื่อตรงไหมนะคะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่าสำเร็จเลยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ กดไปเลย กริ๊ง โอเค ชำระเงินสำเร็จนะคะ จะมีกล่องรางวัลอะไรลองคลิกเข้าไปดูค่ะ คลิกเข้าไปดู โอ้โห รางวัลใหญ่ นี่ ยินดีด้วยคุณได้รับคูปองอีก เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ โอ้โห กดรับเลย ไปใช้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการสิ้นสุดสำหรับการช้อปปิ้งในแอปฟินโกของเรา ถ้าใครที่ยังไม่อยากออกจากบ้านนะคะ ถ้าเป็นกลัวเป็นโรคโควงโควิดนะคะ เราก็มีแอปในมือถือสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สำหรับการสั่งซื้อสินค้าวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากจะมีแอป ไว้ในมือนะคะ ก็คลิกลิงก์ข้างล่าง หรือไม่ก็ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับทัศน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ